ไม่ได้จ้ะคุณเอ๋เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องนั้นดีนะเดี๋ยวจะมั่วกันไปหมด <laughs> ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ เราจะไม่จับแพะชนแกะไม่เอานะจ๊ะเดี๋ยวงงกันหมดนี่ก็งงกันแย่แล้วพรุ่งนี้เจอกันโอเคค่ะ สวัสดีคุณเจียมจิตค่ะ แอบรักเธอมาตลอดสวัสดีคุณเปรมจิตค่ะ คนสวยดูได้ทุกเรื่องใช่ใช่ใช่ พรุ่งนี้เดินทางไกลกำแพงเพชรหน้าเวทีจะมีท่านผู้ชมไปเยอะไหม คนกำแพงเพชรที่อยู่ใกล้ๆฝากบอกพวกเพื่อนฝูงไปดูลิเกกันนะจ๊ะที่วัดทรัพย์เจริญแต่วัดทรัพย์เจริญเนี่ยมันจะมีสองทรัพย์เจริญนะจ๊ะ ใครเนี่ยมาขอขึ้นด้วยไม่รู้จักเลย แต่ทรัพย์เจริญจะมีสองทรัพย์เจริญนะคะทรัพย์เจริญที่เราจะไปเล่นเนี่ยคือตำบลวังหามแห่นะคะอีกตำบลนะไม่ใช่นะคะอย่าไปกันผิดนะจ๊ะ จะมีสองที่นะคะวัดทรัพย์เจริญเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพบอกว่าเมื่อก่อนก็มีลิเกไปผิดแต่แม่ต้องมาที่ตำบลวังหามแห่ วัดทรัพย์เจริญตำบลวังหามแห่นะจ๊ะ อย่าไปกันผิดนะคะ คนที่ไปไกลๆสำหรับท่านที่เดินทางไกลอย่าไปกันผิดนะ ไม่หลงหรอกค่ะเราปักหมุดไปในกลุ่มลิเกแหละ แม่เน้นกิน <laughs> มันจะมี ชื่อวัดเหมือนกัน อำเภอรัตนาอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะไปตำบลวังหามแห่แล้วกัน มันจะชื่อวัดเหมือนกันแต่มีสองวัด ถ้าไปตำบลวังหามแห่แสดงว่าถูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ปักหมุดไว้ที่หน้าเฟซให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ สวัสดีคุณถนอมเมืองเนอร์นะจ๊ะ ขอบคุณหัวใจสีส้มนะจ๊ะ แอบรักเธอมาตลอดแต่เธอไปกอดกับใครเขา มีเพื่อนอยู่ใกล้เพื่อนไปแน่นอนยกครอบครัวไปจ้าเจอกันนะจ๊ะ ฝากบอกพวกเพื่อนฝูงไปดูกันเยอะๆนะจ๊ะคนที่อยู่ใกล้หน้างานจ้า วัดทรัพย์เจริญวังหามแห่มาง่ายๆ กำชับกินดาด้วยแม่เดี๋ยวไปผิดอีก เขียนไปในกลุ่มแล้วค่ะต้องไปตำบลวังหามแห่แต่ถ้าไปอีกซับหนึ่งมันถ้าตำบลอื่นไม่ใช่ซับนี้นะคะคนละซับ อันนี้ซับเจริญค่ะอันนั้นจะเป็นซับ <laughs> ไม่รู้ดิค่ะ ไม่รู้เลยมีโดมหรือเปล่าแม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้ทำไมแม่หน้าเด็กจัง นั่นฮ่าฮ่า สวัสดีนะคะ สวัสดี500กว่าคนจ้ะคนดูเยอะซะด้วยนะ วันนี้สดใส วันนี้แม่สวยจังหลับไปตื่นแล้วค่ะ ไปทำผมทำเล็บมาก็หลับ เพราะว่าต้องทำโหคัน คันพระศีรษะมาก โอ้ยขอบคุณหัวใจสีส้มจากคุณน็อตจ้ะเมื่อไหร่